วันนี้น้องพีพลอย
เออ
พีพลอยจะพาไปกินข้าวเช้าเป็นขาหมูนครปฐม
โอ้
ที่เป็นสาขาอยู่เตาปูน
ไม่สาวเตาปูน
เออ สาวเตาปูนแม่สาวเตาปูนอ่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวันนี้พี่พลอยพาไปกินข้าวขาหมู
นะฮะ ครับ อืม ครับ
รับคอลลาเจนดีๆกันยามเช้าแบบนี้นะจ๊ะไปจ้า
ครับเธอจะไป confirm ที่ไหนนะฮะไปดูฮะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแฟนรายการ Morning Talk ทุกคนนะคะ เช้านี้ก็อยู่กับพี่พลอยอีกแล้วนะคะ เห็นพี่พลอยแบบนี้แน่นอนค่ะ ว่าเราจะพาไปตะเวนกินอาหารรสเลิศที่พี่พลอย confirm แล้วว่า อร่อยนะคะ เมื่อเช้าก็คุยกับช่างภาพ เราจะพาคุณผู้ชมไปกินอาหารที่ไหนดี ตอนนั้นจำได้ว่าวันสองวันก่อนเราพาไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวเรือในตลาดเตาปูนมาแล้ว คราวนี้มีอีกร้านหนึ่งในตลาดเตาปูนที่เราอยากกินมากๆเลยนั่นคือ ข้าวขาหมูไปดูกันนะคะว่ารสชาติแล้วก็หน้าตาของอาหารจะเป็นยังไง แต่ว่าก่อนที่จะลงจากรถก็ต้องใส่แมสด้วยนะคะเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ ไปกันค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้พี่พลอยเข้ามาอยู่ที่ร้านขาหมูนครปฐมแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เราก็สั่งเมนูอาหารไปแล้ว เดี๋ยวเขาจะเอามาเสิร์ฟกัน ตอนนี้เริ่มอดใจไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะคะ ว่าเมนูจะเป็นยังไงค่ะ ร้านเปิดปิดกี่โมงครับคุณพี่
อ่าเปิดปกติร้านเราเปิดเปิดเริ่มเริ่มเปิดขายหกโมงเช้าค่ะปิดห้าโมงเย็นค่ะ
อ๋อ สูตรเด็ดของร้านคืออะไรคะร้านนี้
คือขาหมูโดยตรงเลยค่ะขาหมูขาหมูเลยค่ะแล้วก็น้ำน้ำน้ำราดขาหมูแล้วก็น้ำซุปค่ะ
อ่าฮะ อ๋อ อันนี้เห็นว่ามาจากนครปฐมเหรอคะคุณพี่
ใช่ค่ะเท่ากับเป็นคนนครปฐมแท้ๆเลยค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
สูตรนี้คือมากี่ปีแล้วคะ มีกี่ปีแล้วคะสูตรนี้
โอ้ได้ประประมาณห้าปีขึ้นแล้วค่ะจ้ะ
อ๋อ เป็นสูตรเด็ดมัดใจลูกค้าเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะขายดีมากเลยค่ะขายดีทุกวันเลยค่ะ
อืม
น้ำลายไหลท้องร้องจริงดูไปก็คือ
นะนะ ครับ
ท้องร้องจริงพี่พลอยพลอยจะกินจริงจังไปนะเมื่อกี้เคี้ยวแก้มตุ๋ยเลยนะคะเออน้องพีพลอย
เออแต่น่ากินน่ากินน่าทานมาก